ข่าวด่วนครับทุกคน บอสโจยมนินทร์เตรียมจัดวันเกิดสุดยิ่งใหญ่ให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ล่าสุดครับทุกคนวันนี้บอสโจยมนินทร์เนี่ยก็ได้มีการโทรหาอุ๋งอิ๋งนะครับ พร้อมแจ้งข่าวลูกสาวครับว่าภาพยนตร์คายอ้อจะเลื่อนมาเป็นวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 นั่นเองครับ ซึ่งพ่อโจเนี่ยก็โทรหาอุ๋งอิ๋งนะและบอกว่าจะจัดงานวันเกิดวันที่ 13 กรกฎาคม สุดยิ่งใหญ่เหล่าบรรดาศิลปินดาราคือมาครบ บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อครูแม่ครูผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ มาหมดนั่นเองครับทุกคน เรียกได้ว่างานนี้บอสโจยมนินทร์ครับทุกคนทุ่มทุนเพื่อลูกสาวแบบสุดๆนั่นเองครับ ก็น่าจะมีการแบบว่าเซอร์ไพรส์อะไรกันหรือเปล่าบนเวทีนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปฟังบางช่วงบางตอนครับทุกคนที่บอสโจยมนินทร์เนี่ยวิดีโอคอลหาลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ
หนัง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 ค่ายอ้อหนังค่ายอ้อพอเลื่อนจากไอ้28
เออเลยนะ
สิงหามาเป็น17 สิงหาแล้วก็วันกาล่าโอ้
13
เด็กหน่อยมูจัก
ตอนที่
ฟังฟัง
เด็กหน่อยมูจักวันกาล่าดอก15นี้น่าจะจัดอยู่กรุงเทพโรงหนังกรุงเทพ13เป็นวันเกิดใครเอ่ย
ล่ะ
เพื่อนเลย13นี่ เป็นวันเกิดอีหลาพ่อผมนี้จัดใส่บนเวทีสาวน้อยเป็นแพงใหญ่ๆเลย บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นวันที่เปิดตัวภาพยนตร์คายอ้ออยู่อีสานนี่แล้วก็เป็นวันเกิดอีหลาเลยโอ้คือที่พูดแต่ว่า
อยู่ขอนแก่น
ใช่
ที่สาวน้อยจัดงานวันเกิดอุ๋งอิ๋งแล้วเป็นวันกาล่าหนังพ้อง
จัดงานวันเกิดเลยจัดใส่งานวันเกิดอีหลาเลยแล้วก็คนให้คนชมฟรีทั่วโลก
เอ้ ย
ไลฟ์สดทั่วโลกด้วย
ข่าวดีสำหรับ FC เลยครับ
ไลฟ์สดทั่วโลกความนี้ไลฟ์สดให้คนชมทั่วโลกความศิลปินดารามาเบิดหัวหน้าหมอลำโอ้มาเบิดพ่อคู่แม่คู่ ผู้กำกับพร้อม
ตาสิได้หยังจากพ่อ
เกี่ยวกับหนังค่ายอ้อ
ฮะ
ว่า
พ่อ ตาสิได้หยังจากพ่อให้หลายกว่าปีที่แล้วแน่เด้อ
เบ้ยเพื่อนนะเพื่อน
แต่ไม่ได้พันล้าน
เพื่อนนะเพื่อนนะ
ให้หลายในค่ะหลายเฮ็ดงานหนักพ่อบ่ได้มาเฮ็ดงานหนักพ่อก็คาแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลาก็เบิ่งกับ
โอ้ เอาพ่อกับมาเพื่อผู้ใดพ่อกับมาเพื่อวงเป็นตัวแทนของวงเป็นตัวแทนของอีหลาบ่เนี่ยเนาะอีหลาก็ทำหน้าที่อยู่พูนอีพ่อกับมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนกูอินเตอร์ตัวเนาะเอ๊ะจะได้มาเว้าหลายๆให้คนไปหาอีหลาให้คนไปหาอีหลาไหมไปเอื้อนคนไหมไปเอื้อนผู้หลักผู้ใหญ่มาว่าโอ้นี่เด้อลูกข่อยเนี่ยอยู่นี่เด้อเฮ็ดงานอยู่นี่เด้อปังไปเอื้อนคนมาสาวน้อยไปบ้านแพงก็เห็นอีหลากันพวนน่ะโปเจโปปะโบเบเอ็นตัวบ่เนี่ย13 กรกฎาคมจัดบนเวทีทั้งถึงแม้ผิดวงไปแล้วนี่แต่ว่าจัดใส่เลยดีบ่ลูก
แต่ว่าปิดวง
ก็ปิดวง28 ตุลามันเกิดพ่อไง มันเกิดพ่อปิด28ไง
ปิดวงแล้วแต่ว่าวันที่มันเกิดอุ๋งอิ๋งเนี่ยที่เอาสาวน้อยเพชรแพงเต็มวงเนี่ยไปตั้ง
ปิด ใช่
แกน
รวมใส่เลยสองงานใหญ่ใส่พร้อมกันเลยไง
ตั้งอยู่ไสขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นพอคิดว่าเมืองก่อนหนาสิบอกเขาสอสามหนักคาดว่าเฉย
มี สองเวที
คาดว่า แล้วก็ศิลปินดารามาโอ้คือดิมวนแต่ว่า
อยู่บขสสามบอก
ได้มาหลายๆกับ
นั่นก็
ได้มาหลายๆกับ
เรียนเชิญพี่น้องเลยเนาะผ่านคลิปนี้เลย
อะไรล่ะ ได้มาหลายๆกับนั่นพ่อนั้นมันจะร้อยเนี้ยเห็นว่าก็ได้
โอ้ยตอนนั้นต้องให้ลา
โอ้ยเห็นว่าก็ได้ได้มาหลายๆกับไป
นะทุกคนนี่คือข้อความที่พ่อโจนะได้มีการวิดีโอคอลหาลูกสาวเพราะฉะนั้นแล้วก็วันที่13กรกฎาคมครับทุกคนตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ปิดฤดูกาลไปแล้วนะครับปิดช่วงเดือนมิถุนา ช่วงนั้นเนี่ยเป็นวันเกิดพ่อโจด้วยแล้วก็13กรกฎาคมเนี่ยเหมือนจะจัดนะครับทุกคนงานใหญ่ใส่เวทีคายอ้อด้วยเหมือนกับตั้งเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มีทีมงานคายอ้อแล้วก็จัดใหญ่ให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยแล้วก็มีรวมไลฟ์สดเนี่ยให้คนชมฟรีทั่วโลกด้วยนั่นเองครับทุกคนสุดยอดมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วครับคายอ้อยิ่งใหญ่แน่นอนครับทุกคนแล้วก็อุ๋งอิ๋งนะมีการพูดติดตลกด้วยว่าพ่อโจจะให้อีหยังลานะครับลาเนี่ยทำงานหนักแต่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนเนาะเพชรบ้านแพงครับทุกคนเนาะพาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมือนกับว่า ไปสู่สากลแล้วก็เป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นพ่อโจเหมือนไปหาคนมาอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะมีการพูดกันน่ารักสำหรับคู่พ่อลูกนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆครับที่เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะสำหรับในเรื่องราวของงานวันเกิดอุ๋งอิ๋งครับเชื่อว่า FC แฟนคลับเนี่ยโอ้โหไปกันเยอะแยะมากมายแน่นอนสำหรับวันที่13กรกฎาคม13 14 15 16 17นับถอยหลังอีก 3-4 วันถึง4วันครับทุกคนก็จะเป็นงานที่แบบว่าเปิดตัวภาพยนตร์คายอ้อเห็นบอสโจบอกว่าวันที่15เนี่ยจะมาเปิดเป็นรอบกาล่านะในคลิปเนี่ยจะมาเปิดกาล่าที่กรุงเทพมหานครด้วยเพราะฉะนั้นแฟนคลับกรุงเทพมหานครนะครับเตรียมตัวนะครับทุกคนรอชมรอเชียร์ครับภาพยนตร์คายอ้อได้อย่างแน่นอนครับทุกคนโอ้โหตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากจะชมแล้วยิ่งวันนี้ครับทุกคนเราเนี่ยใจจดใจจ่อครับหลังจากที่บอสโจเข้าไปประชุมนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่ในเครือเมเจอร์นะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ได้ข้อสรุปมาเลื่อนมาเป็น1เดือนนะทุกคนขยับมาเร็ว1เดือนเพราะฉะนั้นดีมากๆเลยเพราะว่าเป็นช่วงที่หมอลำปิดฤดูกาลเพราะว่าคนเนี่ยจะได้ไม่ไปดูหมอลำไงจะได้มาดูหนังอย่างเดียวใช่ไหมครับทุกคนและอีกอย่างหนึ่งครับทุกคนก็คือน่าจะเป็นช่วงที่นักเรียนเนี่ยใกล้จะปิดเทอมด้วยหรือว่าปิดเทอมแล้วไม่แน่ใจนะครับเด็กๆจะได้ดูภาพยนตร์คายอ้อนะครับพ่อแม่เนี่ยจะได้พาจูงลูกจูงหลานเนาะมาดูภาพยนตร์คายอ้อกันทั้งครอบครัวนะครับให้ทะลุพันล้านเหมือนที่อุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจเนี่ยตั้งใจไว้นะครับทุกคนเนาะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ถือว่าอยากจะดูแล้วจริงๆ แล้วก็วันนี้แค่เราได้เห็นภาพที่บอสโจกับทางด้านทีมงานเขาได้มีการเข้าไปประชุมเนาะแล้วก็มีการแบบเปิดบนจอใหญ่ๆเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหอยากดูบนจอภาพยนตร์แล้วและยิ่งเพลงเพชรชาวดินที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขับร้องอีกครับทุกคนซึ่ง300คนที่ไปเข้าฉากวันนั้นเนี่ยได้ชมกันไปแล้วแล้วก็ เชื่อว่าคนทั่วโลกเนี่ยอยากจะฟังเพลงอุ๋งอิ๋งอยากจะฟังเสียงอุ๋งอิ๋งนะครับในโรงภาพยนตร์นั่นเองนะครับอ่ะวันนี้ครับก็เอาเรื่องราวดีๆนะครับมาบอกทุกคนเนาะสำหรับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้โอ้โห นะครับพ่อโจเขาก็นะทำเพื่อลูกสาวจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นการคุยงานการวางแผนอะไรต่างๆก็วางแผนเพื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละนะทุกคนให้องค์กรเนี่ยเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแกก็เป็นสายลุยจริงๆพ่อโจไม่รู้ว่าเอาเวลาไหนนอนบ้างนะทุกคน นะครับก็ได้ชมไปแล้วเนาะสำหรับ การพูดคุยกันระหว่างพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็จะเตรียมจัดใหญ่นะครับเตรียมจัดใหญ่ให้กับลูกสาวเลยสำหรับวันเกิดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยเนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้นะครับใครที่จะเดินทางวันนี้อุ๋งอิ๋งหยุดนะวันนี้ทำกิจกรรมอยู่กับพ่อนนท์เนาะอยู่ที่บ้านพ่อนนท์ใช่ไหมครับแล้วก็ใครที่เดินทางไปดูน้องในทุกๆงานก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยนะครับให้พ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับนะครับดูแลสุขภาพด้วยฝุ่นเยอะมากมลพิษเยอะจริงๆครับทุกคนก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ